ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาโหลดสีพาสเทลหรือสีใดๆที่ยังไม่มีในจานสีของเรานะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปที่แอป ibisPaint ก่อนเลยนะคะ กดเลือกแกลเลอรี่ของฉัน กดเลือกเครื่องหมายบวกเพื่อสร้างหน้ากระดาษนะคะ อ่ะ คราวนี้หน้ากระดาษเราจะใช้เท่าไหร่ก็ตามความต้องการของเราเลยนะคะ แต่ณตอนนี้จะใช้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะคะ เมื่อเราได้ค่าแล้วเราก็กดโอเคค่ะ ค่ะ เราได้กระดาษสีขาวเปล่าๆมาแล้วนะคะ คราวนี้เราจะไปหาแม่สีหรือสีที่เราต้องการนะคะ อ่า เรากดออกแล้วเราไปที่แอป Pinterest นะคะ เป็นแอปรูปตัว P สีแดงขาวแบบนี้ค่ะ กดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วไปที่แว่นขยายนะคะ ค้นหานะ พิมพ์ ค้นหาสี สีพาสเทล อ่ะ มีสีพาสเทลนะคะ เลือกเลย อ่า คราวนี้มันก็จะมีให้เราเลือกเป็นแบบเป็นเส้นๆ หรือว่าเป็นช่องๆสีที่เขาได้จัดทำไว้ให้แล้วนะคะ อ่า อย่างกรณีนี้ อ่า เลือก ใครจะเลือกสีเยอะๆอะไรก็ได้นะคะ อ่า ชอบสีนี้นะ สมมุตินะ เสร็จแล้วเราก็มาที่จุดสามจุดด้านบนนี้ค่ะ แล้วก็มาดาวน์โหลดรูปภาพนะคะ เพื่อเอาไปเก็บไว้ที่ อ่า อัลบั้มภาพของเรานะ อันนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดออกไปได้เลย หรือเราจะดาวน์โหลดอันนี้อีก อ่ะ ดาวน์โหลดเรียบร้อย อ่ะ คราวนี้เรากลับมาที่หน้ากระดาษของเรานะคะ แล้วก็ไปที่ Layer ไปนำเข้ารูปภาพนะคะ ไปที่รูปกล้อง แล้วก็ไปนำเข้ารูปภาพสี อ่า นี่ก็ได้สีเข้ามาแล้วนะคะ เราจะทำการดูดสีตรงนี้นะคะ ไปเก็บไว้ในจานสีของเรานะคะ อันนี้ก็กดยกเลิกไปค่ะ คลิกที่พื้นที่ว่าง ไปที่ตัวดูดสี ก็ดูดสี แตะให้ขึ้นรูปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วมาแตะที่สีข้างล่าง แล้วก็มาดึงลงมาไว้ข้างล่างได้เลย แบบนี้ค่ะ อ่ะ สีที่สองที่เราจะเลือก ก็เป็นสีนี้ ก็ดึงลงมา เสร็จแล้วก็สีเหลือง แล้วก็จิ้มเลือกสีได้เลยนะคะ สีฟ้า ก็มีสีพาสเทลเก็บไว้แล้วนะ แล้วก็สามารถหาสีง่ายอ่า เรียบร้อย คราวนี้เราอยากได้สีอ่อนๆที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็มาที่ layer นะ แล้วก็ไปที่รูปกล้องเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกสีตัวนี้นะ เข้ามา ถ้าหากว่าสีตรงเนี้ย อ่า ยังไม่เหมือนกับที่เราเลือก เราก็สามารถเลือกได้นะคะ กดยกเลิก แล้วเราก็ดูดสีเหมือนเดิมลากลงมาเก็บไว้ อ่า แล้วก็เลือกนะคะ โทนสีอะไรเป็นแถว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 อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ หาสีง่ายเวลาจะใช้งานนะคะ อันนี้สีคล้ายกัน อ่ะ อย่างกรณีที่เราไม่อยากให้สีเยอะแยะมากมายแบบนี้นะคะ เราก็สามารถลบได้นะ คลิกที่ตัวสี แล้วก็กดคำว่าลบไปเลยค่ะ โอเค คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ ไม่ยากเลยสำหรับการหาสีมาใช้งานนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ